คอหวยแห่ส่องเลขบ้านพ่อค้าล็อตเตอรี่ พบไข่เป็ดสีดำแห่ส่องเลขบ้านฟาดเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พ่อค้าล็อตเตอรี่นะคะ โชว์ไข่เป็ดสีดำแล้วก็ไข่จิ๋วนะคะ เชื่อว่ามาให้โชคนะคะ โดยพ่อค้าล็อตเตอรี่รายนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ชื่อนายวิชัยตันติธรรมภูสิทธิ์อายุ 52 ปีนะคะ อาชีพขายลอตเตอรี่นะคะ เป็นชาวตำบลเจดี จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาได้เลี้ยงเป็ดไว้แล้วก็ออกไข่เป็ด ออกมาเป็นฟองจิ๋วนะคะ มีขนาดเท่าหัวแม่มือนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดเท่าขนาดทั่วไป แต่ว่ามีความแปลกตรงที่เป็นสีดำนะคะจำนวน1ฟองนะคะ ซึ่งเป็นความแปลกประหลาดไม่เคยพบไข่เป็ดสีดำแบบนี้มาก่อนนะคะ หลังจากเขาเลี้ยงเป็ดมาตลอด 9 เดือนนะคะ แล้วก็ออกไข่วันละ 25-30 ฟองนะคะ สีของไข่ก็เป็นสีขาวปกติทั่วไปนะคะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ เป็ดดันออกไข่สีดำนะคะ แล้วก็ไข่จิ๋วนะคะ เขาเลยเก็บไว้บนหิ้งภายในบ้าน เพราะมีความเชื่อว่าไข่มาให้โชคนะคะ ไข่สีดำมาให้โชคว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ปกติเราจะเห็นไข่สีขาวนะคะ ถ้าเป็นไข่สดนะคะ แต่นี่เป็นสีดำนะคะ เขาก็เลยเชื่อว่าจะมาให้โชคนะคะ โดยนายวิชัยตันติธรรมภูสิทธิ์นะคะ เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของไข่เป็ดสีดำนี้นะคะ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 227 หมู่ 5 ตำบลเจดีหัก อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ เขาได้เปิดเผยว่าเขาได้เลี้ยงเป็ดไว้จำนวนทั้งหมด 40 ตัวนะคะ เลี้ยงมาประมาณ 9-10 เดือนนะคะ แล้วก็มีห่านอีก 2 ตัวนะคะ ซึ่งเลี้ยงไว้เพื่อดูเล่นแล้วก็ตั้งแต่วันที่เอามาเลี้ยง เป็ดก็จะออกไข่ประมาณวันหนึ่ง 25-30 ฟองนะคะ ซึ่งในช่วงเช้าเขาก็จะไปเก็บไข่ที่อยู่ในเล้าปกตินะคะ แต่เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 ก็คือวันปีใหม่เลยนะคะ เขาไปเก็บไข่ตามปกตินะคะ แล้วก็พบว่ามีไข่เป็ดสีดำ1ฟองนะคะ มีขนาดปกตินะคะ แต่ว่าความไม่ปกติอยู่ที่ว่าไข่ไม่เป็นสีขาวนะคะ เป็นสีดำนะคะ ซึ่งแตกต่างจากไข่เป็ดทั่วไปนะคะ ในขณะที่อีกฟองหนึ่งนะคะ มีขนาดจิ๋ว มีขนาดเล็กมากประมาณเท่าหัวแม่มือนะคะ เขาจึงนำไปให้เพื่อนบ้านดูนะคะ แล้วก็สร้างความฮือฮามากนะคะ ชาวบ้าน เห็นแล้วก็บอกว่าแปลกนะคะฮือฮากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาเลี้ยงเป็ดมานี่เกือบปีแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่เคยเห็นไข่แบบนี้มาก่อนนะคะ ก็จะมีไข่ออกมาทุกวันเป็นจำนวนมากนะคะ เขาได้ไข่แล้วเขาก็เอาไปแจกชาวบ้านทั่วไปนะคะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ เป็ดของเขาออกไข่มาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไข่จิ๋วอีกหนึ่งฟองนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ต่างบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ น่าจะมาให้โชคนะคะ กับครอบครัวแล้วก็ เพื่อนบ้านเองนะคะ หลังจากนั้นเรื่องดังกล่าวแพร่สะพัดออกไปนะคะทำให้หลายต่อหลายคนนะคะ แห่มากราบไหว้ขอโชคขอลาภและขอเลขเด็ดกันอย่างคึกคักเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ไข่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีไข่ จิ๋วนะคะ ดูคล้ายไข่นกกระทาแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ไข่สีดำนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แน่นอนบรรดาคอหวยนี่ นอกจากจะตีเลขเด็ดของไข่เป็ดสีดำแล้วก็ไข่จิ๋วแล้วนะคะ เขาก็ส่องเลขบ้านเลยนะคะ นั่นก็คือเลข227นะคะ227นี่เกลี้ยงแผงที่ หมู่บ้านนี้เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องพวกนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ขอให้ไข่เป็ดสีดำมันนี้นำโชคมาจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ